ผมชื่อพนม วงศรีเกิดอายุก็ประมาณ50 ปี เมื่อก่อนก็ เป็นไข้ ไปรักษาที่โรงพยาบาลไปตรวจโรคประจำตัว ก็หมอบอกว่าเป็นวัณโรคปอด ก็เริ่มรักษาขึ้นมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วก็ รักษาไม่หาย เพราะผมเป็นคนดื้อยาด้วย แล้วหมอก็บอกว่า จะ รักษาเพิ่มเริ่มจากทุนใหม่ และผมก็เลยหยุดจากการรักษาที่โรงพยาบาลเปิดประตู แล้วก็มากินยา ที่เขาบอก เป็นยา สนแดง ครั้งแรกนะเป็นสนแดงแล้วก็ น้ำเบอร์
Happy One
ก็เอาลองไปกินดูก็รู้สึกอาการก็ ดีขึ้น เลือดก็มี เพิ่มเลือดขึ้นมาแล้วก็เจ็บเมื่อยตามร่างกายก็ ดีขึ้น อาหารก็กินได้ปกติเมื่อก่อนอาหารอะไรก็กินไม่ได้ แล้วก็ ทำงานก็ปกติเหมือนคนอื่นเขา ตอนนี้ก็ได้กินยาสองชุดนี้ก็มาประมาณ เดือนกว่า ก็ดีขึ้น แต่ว่ามีบางส่วนคือไอเนี่ยมันมีอยู่บ้างแต่เล็กน้อยมันไม่เยอะเกินไป นะแต่ทำงานได้ปกติเหมือนคนอื่นทั่วไป เจ็บเมื่อยอะไรตามร่างกายนี่ก็จะไม่มี นอนหลับก็ดีเลือดก็ดี ทานข้าวอะไรก็ได้ทุกอย่าง อยากจะให้ คนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย ลองมารักษาดู นะว่าตัวยาของเขานี่ดีไหม ถ้าจะดีก็โอเค ลองมากินกันดู เหมือนจะเหมือนผม
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ